สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลายสิบวันนะคะลายสิบวันเฉียดฉิวมากกับการลงคลิป <laughs> บอกแล้วเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันใกล้ๆวันนะมันจะมีตั้งจิตแล้วมันจะดีดี <laughs> หน้าตาจริงจังอ้าวรายสิบวันคลิปนี้ของคนเกิดวันอังคารนะคะของคนเกิดวันอังคารคนในช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอย่างไรขอพรก่อน โอมสิคเนสายะนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด คนเกิดวันอังคารเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรงานเงินความรักนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ งานนะคะ งานใบนี้ค่อนข้างแรงนิดนึงอาจจะเป็นงานในลักษณะของพวกความเสี่ยง นะถ้ามองในแง่ดีนะมองในแง่บวกนะเป็นงานที่ทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงอ่ะจะดี นะคะจะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่แล้วมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะแบบ มีปัญหาและเจอวิกฤตนะคะมีปัญหาและเจอวิกฤตเพราะใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีอาจจะถูกไล่ออกจากงานอาจงานอาจจะพังหรือว่าอาจจะล่มนะคะเออคือแย่นะ นี่คือด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าเรามองพลิกแพลง เราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ นะคะเราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เจ๊ง นะ เจ๊งคำเดียวเลยอีกในหนึ่งใบนี้ระวังอุบัติเหตุในงานด้วยนะจ๊ะ อุบัติเหตุที่เกิดจากงานระวังด้วยนะคะ อ่ะ การเงินนะคะการเงินใบนี้คือการรอคอยนะคือการรอคอยรอเก็บเกี่ยวผลรอผลกำไรนะคะรอสิ่งที่เราเคยทำไว้มันจะออกดอกออกผลมันอยู่ในช่วงเก็บผลเก็บเกี่ยวผลแหละแต่ อาจจะรอหน่อยนะคะอาจจะรอหน่อยยังไม่ค่อยได้แบบ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังมีให้ได้บ้าง ความรักนะคะ อย่าไปมโน อย่าไปเพ้อฝัน อันนี้คือเกี่ยวกับความรักความรู้สึกโดยตรงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเพ้อฝัน อยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะคนโสดหรือคนมีคู่มีครอบครัว ก็ไม่ต้องไปฟุ้งว่าเขาจะเป็นยังไง จะมีเจ้าชู้ไหม จะนู่นจะนี่จะนั้นไหม หรือคนโสด อุ๊ย คนนั้นเขาชอบเรานู่นนี่ ไม่ต้องไปฟุ้งนะคะ คำเดียวไม่ต้องไปฟุ้งนะ เออ อ่ะ ทีนี้มาดูสุขภาพนะคะ สุขภาพใบนี้คือธาตุลมนะ ใบนี้คือธาตุลมบ่งบอกถึงในเรื่องของความดันนะ ความดันต่ำ ความดันสูง ความหน้ามืดอะไรทั้งหลายแหละนะคะ ไงก็ประเด็นน่ะจริงๆล่ะ ดูสุขภาพหนึ่งออกกำลังกาย สองพักผ่อนให้เต็มที่ สามกินอาหาร ถูกสุขอนามัยครบห้าหมู่ ถูกไหม ถ้าคุณทำพวกนี้ได้นะ อะ- อะไรที่มันจะเกิดหนักมันก็จะไม่หนักไง โรคประจำตัวมันก็ โรคประจำตัวมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น แต่เขาเรียกว่าไข้วงไข้หวัดภูมิแพ้อากาศ แต่ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมออ่ะ มัน มันก็จะเป็นเบากว่าคนอื่น ถูกไหมเออ เราก็มองแบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่บทสรุปนะคะ บทสรุปในช่วง สิบ วันนี้ต้องบอกเลยความเรื่องเยอะเรื่องมาก อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่เอา นะ ตัดความเรื่องเยอะเรื่องมากของตัวเองลง แล้วลองมองดูอีกที ด้วยเหตุด้วยผลควรทำไหม โอเคไหม ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจนะคะ แล้วสำคัญอย่าไปจุกจิกเรื่องมากนะ ปวดหัวเปล่าๆนะ ทีนี้มาดูเรื่องงาน ถ้าอย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกถ้าคุณสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ อย่าไปเรื่องเยอะนะ อย่าไปเรื่องเยอะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสอื่นๆเข้ามา แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำไม่ได้ คุณเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสไม่ได้ คุณปล่อยไหลตามน้ำนะคะ ชีวิตคุณมีแต่พังกับพัง แล้วอะไรพอจะเข้ามาคุณค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะนะคะ ทีนี้พอมาการเงิน รอคอยก็จริงนะ ก็มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอะ คือมันรอมันยังเก็บ มันยังเก็บไม่ได้ มันยังไอ้นั้นไม่ได้ มันก็ต้องรอผลรอ เราก็ต้องปล่อยวางในการรอ ไม่ต้องไปจี้ ไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปเรื่องเยอะนะคะ อ่ะ ความรักก็เช่นกันนะคะ ความรักก็เช่นกัน ใบนี้ก็บอกบ่งบอกชัดเจนแล้วว่า อย่าไปมโน อย่าไปฟุ้ง อย่าไปคิดอะไรมากมายนะคะ แต่ใบเนี้ยบ่งบอกถึงความเยอะสิ่ง อืมเลิกเยอะได้อะจะดีนะ วันอังคารนะ ในช่วง สิบ วันนี้นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้นะคะ มาดูสุขภาพนะคะ มาดูสุขภาพธาตุลมนะคะ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะคะ อ่ะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อ่า เขาเรียกโรคอะไรอ่ะ จะว่า โรคกระเพาะ ก็ได้ นะคะ เป็นโรคกระเพาะก็ได้ พยายามกินอาหารให้เป็นเวลานะคะนะ ก็พักผ่อนให้เยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกและเบื้องต้นด้วยธาตุลมนะคะ ว่าเป็นยังไงต้องดูแลสุขภาพแบบไหนนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้เจออะไรดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ